ครับ
ครับ สองรายการนะครับ
ครับ สแกนเลยครับ
วันนี้นะครับ ครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผมสวัสดีครับ
อืม ขอบคุณนะครับ
ครับ
พี่คือคนที่ทำมือถือหายใช่ไหมคะ ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับเออผมเจ้าของมือถือนะครับ คุณเก็บมือถือผมได้ใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะ คุณลืมไว้ที่ร้านสะดวกซื้ออะค่ะ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวจะฝากคืนโทรศัพท์อะค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวคนมาเอาหน้าตาอย่างนี้นะคะ
มารับโทรศัพท์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีคนฝากไว้ให้ พี่เขามีธุระเลยรีบออกไป
เข้าใจครับ
ใช่จริงด้วย ก็ว่าทำไมคุณหน้าพี่ภูมิ <laughs> เห็นจากหน้าจอมือถือค่ะ